สวัสดีครับ มีมีดมาเลมานะครับ ก่อนจะเล่าเรื่องมีดมาเลเดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิป พอดีผม รอบที่แล้วเนี่ย FC ท่านหนึ่งแกได้ทรงนี้ไปนะครับ แล้วแกก็ไปเปลี่ยนด้ามเป็นด้ามไม้ ใช้คำว่าสวยเลย ดูดี ดูดี ดูมีราคาขึ้นมาเลยนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ แล้วก็อีก ต่อจากนั้นก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่รอบที่แล้วผมทดสอบนะครับ ก็คือผมเอาเล่มนี้ไปทดสอบ ทรงนี้ไม่ใช่เล่มนี้ ทรงนี้ไปทดสอบมานะครับ ฟันตาไผ่ ฟันไม้แห้งๆอะไรเงี้ยนะครับ กระจุยหมดนะครับ โดยรวมจากการทดสอบผมถือว่ามันผ่านแหละ ผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆในช่องนะครับผม เพื่อนๆลองชมนะครับ นี่เป็นตัวอย่างจากพี่มารุตนะครับผม เป็น FC ของผมนะครับ แกได้มีด SAMLEE กับ 3A ไปนะครับ ด้ามดูสภาพด้ามนะ ให้ดูแต่ด้ามนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ พี่แกก็นี่ครับ เห็นไหม ใส่ด้ามใหม่นะครับ สวยเลยนะครับผม ทั้ง 3A แล้วก็ SAMLEE นะครับ จากมีดที่ราคา 400 กว่าบาท 500 กว่าบาทนะครับ ผมว่ามัน ได้เลยนะครับ ทำซองใหม่นี่ผมว่าน่าจะ ราคาขึ้นมาเยอะนะครับ ซองก็ใหม่ ตัวเหล็กเนี่ยมันดีอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆดูจากการทดสอบนะครับผม เห็นไหมนะครับ ก็เป็นตัวอย่างจากพี่มารุตนะครับผม ขอบคุณพี่มากครับ ขออนุญาตนะครับ ท่อนไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็อยู่ในลักษณะของการใช้งานจริงนะครับ ในไร่ในสวนนะครับผม โอ้ มัน 14 นิ้วนะครับ มันหวดดีมากเลย ผมบอกตรงนะครับ 4 มิลตลอดนะครับ เอาตรงๆเนี่ยนะครับ ก็โอเคนะครับ ได้นะครับฟันตาไผ่ นะครับ โอเคนะครับ จากที่ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะบอกราคาก่อนเลยนะครับ น่าจะประมาณ 470 ถึง 490 อย่างเช่นเล่มนี้น่าจะ 490 อันนี้ 80 ที่เหลือ 2 ทรงนี้น่าจะ 470 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขยับเข้าไปใกล้ๆนะ แล้วก็จะให้ดูแค่ทีละ 2 เล่ม นะครับ หรือดูทีเดียวหมดเลย เดี๋ยวผมขอเอาซองออกแล้วกันนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวนะผมจะเทียบให้ดูไง นะครับ โอเคนะครับ ความยาวนะครับอันนี้ผมสั่งมา16นิ้วนะครับ จนถึงด้ามจับเนี่ยนะ16นิ้วแต่เฉพาะคมเนี่ย12นิ้วนะครับส่วนเล่มนี้จนถึงด้ามจับ13นิ้วนะครับเฉพาะคม11นิ้ว นะครับด้ามนี้14นิ้วนะครับเฉพาะคมประมาณ10 11นิ้วนะครับนี่ปาลังนะครับ14นิ้วนะครับ เฉพาะ ส่วนของคมประมาณ10นิ้วนะครับด้ามเท่ากันหมดเลยนะครับเป็นรูปมังกร5นิ้วนะครับ ตรงท้ายด้ามก็จะเป็นการไขน็อตนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับผม ความยาวแล้วใช่ไหมต่อไปก็ความกว้างนะครับ2นิ้วเกือบ2นิ้วไม่ถึงนะครับเห็นไหมนะครับ อันนี้2นิ้ว2หุน นะครับเล่มนี้เกือบ2นิ้วเท่ากันนะครับส่วนปาลังนะครับนิ้วครึ่งนะครับ ความหนานะครับน่าจะ4มิลเท่ากันหมดนะครับ เพราะนี่เป็นมีดโรงงานนะต้องบอกก่อนนะครับ4นิ้วนะครับ4นิ้วโอ้ยโทษ4มิล4มิลนะครับหนา4มิลเท่ากันหมดนะครับ ไอปลาลังมา5มิลนะครับ มันคือแบบนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังนะ มันมีที่ช่องของเขานะครับเพื่อนๆลองไป search ด้วยคำว่า M222 นะก็จะไปเจอช่องของโรงงานที่ทำมีดอันนี้นะครับที่มาเลนะครับ กระบวนการของเขานะครับก็คือใช้เตาควบคุมอุณหภูมินะเข้าเตาทีผมว่าน่าจะเป็น100เล่มนะครับพอหลังจากเข้าเตาเสร็จปุ๊บเขาก็เทลงน้ำมันเลยนะครับเป็นการชุบแข็งนะครับ หลังจากชุบแข็งเสร็จปุ๊บเขาก็เอาเข้าเตาอีกทีเป็นร้อยๆเล่มเลยเพื่อทำการอบคืนไฟนะครับ จากนั้นเขาถึงค่อยมา ทำคมนะครับใช้เครื่องปาดเท่ากันหมดเลยนะเป็นเครื่องปาด เนี่ยนะครับเลยดูแบบ ผมก็งงมันทำได้ยังไง400นะครับ และทดสอบก็โอเคด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกระบวนการทำก็คือ ผมว่าเป็นไปตามหลักของโลหะนะครับก็คือเหล็ก SUP9 อ๋อเขาใช้เหล็ก SUP9 นะลืมบอกก็คือเหล็กแหนบนั่นแหละนะครับ มีความเป็นสปริงและก็ ใช้มีดเขาเรียกว่ายังไงนะ ใช้ในไร่ในสวนนะครับ หมดคมก็รับใหม่นะครับ ไม่เสียดายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดและให้ดูทีละเล่มนะ อันนี้ผมนับเป็นเบอร์แล้วกันนะเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับส่วนราคาเดี๋ยวเพื่อนๆดูที่คอมเมนต์แรกนะครับแต่รับรองว่าไม่เกิน490นะครับ แล้วถ้าใครซื้อไม่ทันเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของร้านใน Lazada ไว้ให้ที่ผมเคยได้มานะครับเขาจะขายอยู่ประมาณ420แต่พอรวมส่งก็ราคาพอๆกันนะครับผมขออนุญาตขายพอๆกับเขานะครับ400กว่าบาทผมว่ามันไม่แพงนะครับ ผมต้องไปจ้างคนสั่งของที่มาเลแล้วก็เอามานะครับค่าจ้างก็โดนไปประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับผม พอมาบวกลบคูณหารกับมีดก็ ทีแรกกะว่านึกว่าจะขายถูกได้ไม่กี่ร้อยสรุปก็พอๆกันสรุปก็เลยขายพอๆกับเขานะครับไม่อยากจะตัดราคาเขานะครับมันจะได้ไม่เสียตลาดนะครับ แล้วมันก็ราคาไม่แพงผมมองว่ามันราคาไม่แพงด้วยนะครับสมเหตุสมผลจากการทำนะปลาลังนี่น่าใช้เดี๋ยวถ้าใครไม่มีใครเอาผมจะไปทดสอบนะครับ พวกนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูหมดเลยนะครับ พอเช็ดเงาก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เหรอรุ่นอะไรนะครับเนี่ยนะรุ่นของมันนะครับถ้าใครสนใจก็อันเนี้ยผมหาไม่ได้ใน Lazada ผมบอกเลยนะครับผมสั่งตรงมาจากที่มาเลนะครับทรงนี้นะ เผื่อเพื่อนๆใครจะเอาไปถาง นะครับ หวดนะครับผมว่าได้นะครับน้ำหนักนี่อยู่ที่ใบหมดเลยนะครับ ก็ใช้ได้นะซองนะครับพี่ที่แกได้ไปตอนนั้นแกก็ไปทำซองฝักไม้ใหม่ด้วย คือดูดีเลยแหละนะครับ กลายเป็นมีดดูมีราคาเลยนะครับพอเปลี่ยนด้ามนะครับ เหล็ก SUP9 และกระบวนการอบชุบก็มาตรฐานนะครับถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ อบคืนไฟนะครับด้วยนะครับ ทุกอันก็จะมีซองประมาณนี้นะครับผม โดยส่วนตัวผมชอบทรงนี้นะครับที่ผมไปทดสอบมานะครับมัน ไม่หนักจนเกินไปเล่มนี้เมื่อกี้ผมลองยกแล้วมันหนักนะครับอันนี้ก็หนักนิดๆเล่มนี้นี่กำลังดีนะครับน่าจะ470นะครับ อันนี้นะครับ ปาลังนะครับ ใครชอบงานไล่งานสวนงานหวดนะครับ ก็ปาลังเนี่ยนะครับด้วยความที่มันโค้งแบบนี้นะครับ มันเฉือนตัดผ่านดีนะครับผม มาพร้อมซอง นะครับ อันนี้ร้อยเข็มขัดได้ไหมไม่ได้นะครับไปประยุกต์เอาเองนะข้างในนี้มันมีพลาสติกนะครับมันไม่ใช่เป็นแค่ผ้าแข็งๆนะครับเป็นพลาสติกอ่อนๆอยู่ข้างในนะครับป้องกันคมได้ระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ของมาเลนะครับผม ก็ประมาณนี้นะถ้าใคร สนใจจะซื้อกับผมก็400กว่าบาทนะครับถ้าใครสนใจใน Lazada ก็ดูที่ลิงก์แล้วกันนะครับลิงก์แรกเดี๋ยวผมแปะทิ้งไว้ให้นะครับของร้าน จากทาง3จังหวัดที่ผมเคยซื้อจากเขานะครับเขาได้ถูกกว่าผมมั่นใจเพราะว่า ด้วยความที่ว่าเขาอยู่ใกล้มาเลเขานำเข้ามาน่าจะง่ายกว่าผมนี่คือต้องจ้างทุกอย่างนะครับกว่าจะถึงผมเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายก็อยู่ที่ ประมาณ400นิด400ปลายๆนะครับผมถือว่ามันไม่แพงนะครับ โอเคไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปทดสอบ เพราะมันยังอยู่ที่ผมอีก พอได้อยู่นะครับ หลายเล่มอยู่ คิดว่าน่าจะหมดไม่ทันนะครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบนะครับ แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่เบื้องต้น เคยทดสอบไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ผ่านนะครับ ใช้คำว่าผ่านเลยตาไผ่ ไม่ว่าจะสวนตาไผ่หรือตามตาไผ่นะครับ ไม่สะทกสะท้านเลยนะครับ อาจจะมีหมดคมไปบ้างตามลักษณะของเหล็กนะครับ เพราะมันเป็นเหล็ก SUP9 นะ มันไม่ใช่เหล็กเทพอะไรนะครับ แต่ว่าคมเนี่ยเขาทำมาเป็นกลีบบัวนะครับ มันเลยเหมาะกับงานสับงานกระแทกนะครับ คมหนานะครับ เปรียบเทียบกับอีกยี่ห้อหนึ่งของมาเลเหมือนกัน 3A อันนั้นตรงนั้นนะครับ คมมันจะมาตรงปลายมันจะบางไปนิดนึง พอเจอตาไผ่ก็เลยมีปัญหานะครับ แต่เอาไปรับใหม่ จนเจอส่วนของหนาของคมเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ยี่ห้อนี้นะครับ เขาทำคมหนามาเลยนะครับ เพราะว่า ลองไปดูในช่องของเขานะครับ เขาใช้เครื่องมือเครื่องจักรทำนะครับ มันก็เลย โอกาสผิดพลาดเหมือนที่คนทำมันเลยน้อยนะครับ แล้วปริมาณทำออกมาทีละเยอะๆ มันก็เลยได้ราคาถูกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับ สนใจก็ดูที่คอมเมนต์แรกนะครับ จะมีราคาบอกนะครับผม 400 กว่าบาท 400 ปลายๆทั้งหมดรวมค่าส่งแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ